สวัสดียามเช้าคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นลูกค้าผมแล้วอยากได้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยนะครับเวลามาถามเนาะไปเจอราคามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับแบบหลักเอ่อเกือบเกือบครึ่งแสนหรือแสนกว่าสองแสนสามแสนเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหว แต่อยากได้พุทธคุณที่สืบสายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วในราคาที่ไม่แรงมากเนี่ยผมก็มักจะแนะนำเป็นมีดหมอในชุดของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับลูกศิษย์คนสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่มรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ได้ร่ำเรียนวิชาการทำมีดหมอจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีดหมอของท่านเนี่ยราคามีตั้งแต่หลักแบบหลักร้อยไปถึงหลักพันหลักหมื่นและก็หลายๆหมื่นนะครับยังพอจับต้องได้แล้วรู้สึกว่าพุทธคุณดีด้วยผมเองก็ติดรถไว้ตลอดนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูสักสองเล่มวันนี้นำเสนอสำหรับคนที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะครับแล้วอยากจะมีไว้บูชาของแท้นะครับอ่ะมาดูเลยครับผม เปิดเล่มแรกก่อนนะครับเล่มนี้จะเป็นไซส์ขนาดแบบสาลิกานะครับคุณผู้ชมอยู่ในฝ่ามือแบบนี้เลยครับเจ้าของเดิม ได้ให้หลวงพ่อพัดเนี่ยได้ช่วยเมตตาจานเหล็กให้จะสังเกตได้ว่าบริเวณแหมรัดเนี่ยนะครับผมจะมีรอยจานซึ่งหลวงพ่อพัดท่านจานให้เองเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเดินทางเข้าไปก้มกราบหลวงพ่อท่านแล้วก็เลยขอให้หลวงพ่อท่านช่วยจานให้หน่อย นะครับแบบนี้เลยบริเวณด้ามและฝักเป็นงาแท้ๆนะครับแต่ว่าตัวงาเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีความเหลืองนวลเนื่องจากว่าผ่านการเวลามายังไม่นานเท่าใดนักนะครับก็คือปีหกหนึ่งอ่ะคิดคิดดูว่าเอ่อถ้าเกิดในยุคสมัยของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับปีหกหนึ่งเนี่ยก็จะปีเป็นปีลึกแล้วนะครับ เป็นปีที่ลึกแล้วนะฮะถ้าเกิดเป็นปีหกสามเนี่ยหลวงพ่อท่านอายุเก้าสิบเก้าปี หกสองก็เก้าสิบแปดนะครับหกหนึ่งเนี่ยเก้าสิบเจ็ดนะครับจะเป็นโค้ดพัดเก้าสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวให้ดูแบบนี้เลย นี่ บนใบมีดนะครับ เนี่ยโค้ดพัดเก้าสิบเจ็ด นะ หลวงพ่อพัดมีเสมาเต็มใบ แบบนี้ครับเป็นไซส์สาริกาพกพาได้ง่ายนะไปนอนโรงแรมเนี่ย พกติดเสื้อไปง่ายๆแล้วก็สวยล้ำค่าโดยเพราะเป็นงาช้าง นะครับมาอาอุแบบนี้ตอกไว้นะครับคือด้วยความที่ลักษณะมีด เป็นไซส์ขนาดพกพาแบบนี้เวลาไปโรงแรมเนี่ยนะครับไปนอนอยู่ปรากฏว่านอนแล้วมีผีอำหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเอาอยู่เลยครับผมนะเอาไว้ชักไว้สักครึ่งใบไว้ที่หัวเตียงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เล่มนี้นะครับอันนี้ แปดพัน นะครับคุณผู้ชม แปดพัน บาทครับออกบัตรรับประกันแท้ให้ด้วยนะครับผมดูแลไม่หายไปไหนนะแล้วก็เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเสาห้า นะฮะปีหกสิบก็ตัวด้ามเนี่ยแกะเป็นเสือนะครับมีการจัดสร้างทั้งหมดแค่สี่สิบเก้าเล่มแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ด้ามงานะครับผมเป็นด้ามกระดูก แล้วก็ดูครับสวยเฉียบสวยเดิมมาก แปดพัน นะแบบเนี้ย นะครับ แบบเนี้ย แปดพัน สวยเฉียบเลยนะฮะด้ามแกะสลักเป็นเสือ นะเป็นกระดูกวัวนะครับที่เอามาทำ เนี่ยนะ แล้วก็ใบมีดเนี่ยก็ เป็นใบเหล็กมวลสารนะครับ ใบเหล็กมวลสาร ต้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะใช้มือเดียวด้วยอ่ะนะครับผม เสมาเต็มใบเป็นรุ่นเสาห้าเสาห้านี่แรงนะครับ หลายๆปีจะมีเสาห้าอยู่สักครั้งหนึ่งตามปฏิทินไทย นะใบอย่างเงี้ยส่วนผสมเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกลายงา นะครับคือต้องทำความเข้าใจว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสีปีกแมลงทับนะครับ จะเป็นสีธรรมดาธรรมดาก็ได้แต่มันจะมีลายแตกนะครับของส่วนผสมเหล็กน้ำพีถ้าผสมไปในหลายๆวัสดุเนี่ยก็จะมีความแบบ เอ่อเขาเรียกว่า สีมันจะมีความแตกต่างด้วยนะครับตะปูสังขะวานอนเหล็กยกช่อฟ้าอะไรต่างๆเมื่อเป็นส่วนผสมปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นมวลสารที่ดีนะครับนะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลั่นมีดตรงนี้นะครับ นะอ่ะ ก็เป็นไซส์พกพาเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นไซส์ปากกาใหญ่กว่าด้ามงาหน่อยแต่ก็แจ๋วเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะได้ในสายของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นลูกศิษย์สายตรงของท่านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยจัดได้ครับเล่มละ แปดพัน ครับมีแค่นี้แหละนะครับในที่ราคาแบบดีแล้วก็มีความปีลึก Exclusive หน่อยไม่ได้มีกันแพร่หลายมากนะครับก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยผมมีบัตรดูแลให้นะนะครับเนี่ยบัตรรับประกันให้ดูแลให้ไม่ทอดทิ้งไปไหนนะครับผมขอบพระคุณครับ